สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาแบบเร่งด่วนนะคะ ตามเขามานะคะ ตามเขามา นี่นะคะ เราก็ โอ้โห นี่นะคะ ที่ไหนได้ นี่นะคะ เขามาที่นี่กันนี่เองนะคะ โอ้โห สาธุนะคะ อือหือ
สองนาทียังค้างอยู่อ่ะ
<laughs> นี่นะคะอ่ะโอ้โห มา มาเพื่อสิ่งนี้นี่เองนะคะ อือหือ โอ้โห
เป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้
ผันให้ได้ก่อนกวนให้ได้ก่อน
ตกกระจาย
ถึงละครั้งนาน
การละการละ
การละครั้ง
การละครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ยี่มัง
ดีมั้ง
ยี่มังยี่มัง
ดังนี้
ดังนี้
ยังมีโอ้ยี่มังยังไม่ได้ยังดังนี้อีกโอ้ยอยักษ์มอม้ายังไปดังนี้อีก
อ๋อ
นี่นะคะ
ยี่มัง
ลุงก็มารอแต่เช้านะคะ
ยังยังมี
โสติงตึงหนัว โสติงตึงหนัว
ยังไม่ถึงเหรอ สอง
โตตัวหนึ่ง
โรตี โรโรตีไปได้ยังไง
สิงโตตัวหนึ่ง
โอ้
อ๋อ
ย ไปได้ตลอด
ผมว่าเรา
อะไรเนี่ย
ไม่เคยบวชได้สักคนเลย
ว่าเราเรา
ลุงเล่นคำผวนแต่เช้านะคะ
เออ เอา
เอาลุงยายา
ก็ ก็ตามนั้นกลับบ้านใครบ้านมันเลย
ลุงยายากระโดดลุงยากระโดด
สอนไม่จำ
โอ้
โดดลงไปเลยจึ๊กแทงตะปูไอ้วะหันกล้องนี้วะ
ไม่เป็นไรผมก็โบกมือ โบกมือโอ้สบายดีทุกคน
เอาปิดกล้องกันนะ
หันหน้าไปหันหน้าไปก็
อาลุงขอรายละเอียดหน่อยยังไม่จบเลย
นี่นะคะก็พระนาคปรกนะคะ
นะลุง
ที่ได้ยินข่าวมานะคะ วันนี้เราก็จะมีการตั้งขบวนแห่กันนะคะ
ยังไง
สะเอก
อันผู้ใดสิครับนี่
ฮะ
แห่สะเอก
อ้าวไงในมันแห่เต้
ก็
ห้องไงในไงเซลไม่ก็กินมัน
ช่างพงเด้
ให้
แห่
ช่างพง
ให้เบานุครับ
อ่า
เออ
ช่างพงขึ้นไป
ดีนะที่มันหุ้มมาอยู่ถ้ามัน
เออ
กลัวมือจะไหม้
โอ
โอ
มัน้ร้อน
้
ผมจับนานไม่ได้มันร้อน
กัปตัน
อืม
กัปตัน
ได้ครับได้ได้
เออกัปตัน
ใครจะ นั่งไปด้วยก็ได้
เออนั่งไปนั่งไป
อ่ะขึ้นไปกัปตัน
ขับ
มาถือกล้องให้ขึ้น
อ่ะ ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเอารถเจ้าก่อนงาน
นั่งถือไปเลย
นั่นแหละไม่หมายถึงว่าจะขึ้นเนี้ยถือได้เหรอ
นะ เมื่อ ก็ถ่ายภาพไง
ได้ได้
ฮะ
อ่าโอเค
ขี่รถถ่ายภาพหลังเนี่ย
นี่นะคะเดี๋ยว
เออ
เออคอยก็จับกล้องให้เจ้า
กัปตันก็
บ้านบ่าวหอมก็จำ
เจ้าก็ครับ
จะนั่งไปด้วยนะคะ
เออ
ร้อยกว่า
นั่นแหละ
อืม
อืมจับกล้องไงถ่ายภาพไป
บ้านบ่าวหอม
อ่ะ
ไอเรากลัวกลัวหนักกว่า
ค่ะ ขึ้นไป
ขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะครับ
บ้านบ่าวหอมอีก
อันนี้กัปตันก็ขึ้นแล้วนะคะ
เรียบร้อยกว่าน่ะ
โอ้ทุกคนนะคะ ก็
เชื่อเลยอ่ะขึ้นขึ้นเลยก็ได้ไปไปทางนั้น
ได้บุญกันนะคะ ได้บุญกันเยอะมาก
ไม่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 ทางนู้นนู้นเขาไปนู้น
ให้ผู้ชาย อ่ะ
ไป
เจ้าอยากจับกวางให้คอยไหมบ๊
บ่ไว้ใจคอยมันบ่
อ่ะเดี๋ยวเราให้เขาตัดเครื่องก่อน เขาเหมือนจะยังไม่ไปง่ายนะ
วันนั้น
ถ้าลุงขับนะ
เหรอ
พี่เน่งขับพี่เน่งขับ
ก็ตามกลับใช่ไหมคะ
ลุงเน่งลุงเน่ง
แอนแอนเอาไปที่ไหนที่นา
ใช่วันนี้ยังไม่ได้แห่
เหรอ
ลุงเอารถตู้มาบอกอ๋อลุง
เพราะว่าลุงบอกจะมีนางรำด้วย
อ๋อ
มีนางรำแห่ไปด้วยที่วัดพรุ่งนี้
อ๋อ
ไปที่นาอ่ะเอ๊ะไป
อ๋อแห่ เนี่ยนะคะก็อ่ะ
มันจะไม่เจอ
ไปทางนู้นไปทางนู้น
เดี๋ยวไปคุยกับผู้นำชุมชนหน่อยคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิก่อนว่าเรามีอยากอยากมีอะไร หาเงินหาทอง อันนี้เขา ให้พระมาเพื่อที่เรา เราอัญเชิญพระ ตามประเพณีเหมือนเราแห่ตามที่หน้าบ้านผมนะ มีหาเงินหาทอง ทอง
อืม
แล้ว ของศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราต้องทำ ไม่ใช่ว่า เขาถวายพระมา จับยกไปวางไว้เฉยไม่อัญเชิญไม่
ใช่ค่ะ
แห่ไม่ได้
มันต้องทำพิธีค่ะ
แล้วแต่ใครจะมาทำก็มาแล้ว เดี๋ยวก็ไปจัดนางรำจำปาดงร่วมด้วยชาวบ้านก็จะได้มี ทำกับเรา
งั้นวันนี้ก็ซ้อมกันสิ
ก็จะไปดูสถานที่จะวาง
เนาะ วันนี้ก็ซ้อมกันดิเนาะแม่เนาะพูดถึง
ที่ทำ
โอ้โห เอาคิดว่าเอาเปรี้ยวมา แล้วเปรี้ยวล่ะ แล้วเปรี้ยวล่ะ
ช่วยอยู่บ้าน
เหรอ
มาซัก
อ๋อเอาผ้ามาซัก
หรือว่าเอ๊ะรถใคร
ไป ต้องรอเด้
โอ้แห่พรุ่งนี้ เอาไปที่ทุ่งนาพรุ่งนี้แห่ อืมโอ้ไม่เอาเปรี้ยวไปเล่นเลยนะ
ผมเพิ่งกลับมาจากงานศพ
อ๋อ อ๋อ งานขาวดำ อ่ะโอเค นี่นะคะโอเคก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะก็ อ่ะ นี่นะคะก็ทุกคน อืมไปเดี๋ยวพวกเราก็ขึ้นรถอุ้ยเก็บได้ตังค์
รถอะไรกันอ่ะ
นี่
แม่รถแมวค่ะ
ยักษ์เลยเหรอ
เก็บได้เงินหนึ่งบาท
อยู่ดิ
เฮ้ย เก็บใต้ท้องรถด้วย นี่นะคะ ก็พวกเรา กลับมาแล้วนะคะ เราก็ไปดูนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะก็ รถลุงก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่นานะคะ แล้วก็ พระก็อยู่บนรถนะคะ พระนาคปกนะคะ นี่นะคะ พระนาคปรกนะคะ อยู่บนรถนะคะ มาจอดที่ทุ่งนาลุงแล้วนะคะ ลุงก็
โอ้ยเมื่อวานนี่คอยกระไซ
เอาตอนไหนก็เห็นโอ้ยได้กางเกงใหม่วันนะ
เมื่อวานนี่คอยกระไซ
ลุงก็มาถึงแล้วนะคะ
เอาจังแล้วก็บ่เบิ่ง
มาถึงปุ๊บก็ดูต้นไม้เลยนะคะ อืม
มา มาถึง มาถึงนาป้าแตนกับควงสาก
อ่ะป้าแตนก็ทำกับข้าวนะคะ
เข้าข้างในแล้วก็ได้
เชิญเข้าข้างในเลยครับ มีอะไรล่ะครับ เชิญเข้าข้างใน
เข้าไปถ่ายเลยครับ
ไป
ไปไหนก็ไม่บอก
เชิญเชิญเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ป้าแตนก็เข้าครัวนะคะ
สามอย่างกัน ผสมกันอยู่สามอย่าง
ไหนอันนั้นฮะ น้ำตาล
เจ้าก็บอกบาป
ก็คือเกลือตำส้มไอ้แจ่วที่เราจะกินกับ
จำส้ม
แจ่วแจ่วจะกินกับต้มหน่อไม้อะต้องปรุงไม่ยากนะ พริก น้ำปลามะนาวพอ เขาใส่อื่นไม่อร่อย
ของประแดกดิ
กะปิเนี่ย
ใส่ปลาร้า
กะปิมี
แม่แม่ออฟเอามา
มันหลายตัวลุงห้าตัวแต่เด็กๆไม่กินกันนะ
แต่รู้ว่าลุงพลหิว
แล้วไปแล้ว
เนาะเอามาไม่นี่เนาะมันไม่กินตัวเดียวหรอก
เอาเอาหนูไหมครับ
ฮะ
เอาหนูไหมครับ
ไม่ได้ทะเลาะกันแล้ว
เอายัง
เอาหนูไหมครับ
เอาแล้วหนู เอาอย่าง
มีสองตัวนะคะ
ตอนนี้
เจ้าอยู่มากอยู่หนูเจ้ามากหนู
ตอนนี้
แบบมีคนหรือว่ามีคน
ป้ามาแรง
โอ้ยผมมีคนละรอ
เจ้าเจ้ามากน้องหนูลุงมากหนู
ลุงไม่มีใครขายเลย
นี่นะคะก็
มากขาว
เช้านี้ป้าแตนก็เข้าครัวเองเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ